ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง Gaming Mobile Channel นะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็กลับมาอยู่กับช่อง Gaming Mobile Channel นะครับและเกม Call of Duty นะครับ Mobile กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นการสรุปรวมภารกิจนะครับที่ทาง Call of Duty เนี่ยได้ทำการเปิดมาใหม่ผมเรียกมันว่ากิจกรรมประจำ Season แล้วกันนะครับซึ่งกิจกรรมตัวนี้นะครับจะมีชื่อว่าอะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Snowflake Blossom นะครับ Snowflake Blossom นะครับ อันนี้นะครับจะเป็นตัวภายในกิจกรรมนะครับที่เราจะมาทำกันนะครับโดยที่ภารกิจหลักๆนั้นนะครับเขาจะให้เราทำการสะสม Candy Cane นะครับเพื่อปลดล็อกของรางวัลตามด่านต่างๆนะครับ เพื่อปลดล็อกของรางวัลตามด่านต่างๆถามว่า Candy Cane เนี้ยเราสามารถรับได้จากไหนครับอย่างแรกเลยนะครับรับได้จากการที่เราเข้าไปเล่น Battle Royale แล้วก็ Multiplayer นะครับตามด่านต่างๆนะครับให้เราเข้าไปเล่นเฉยๆครับไม่ว่าจะแพ้หรือชนะนะครับเราก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อเป็นการสะสม Candy Cane ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสามารถปลดล็อกของรางวัลนะครับตามแต่ละด่านได้ นะครับโดยที่ของรางวัลนะครับในแต่ละด่านเนี่ยนะครับจะมีจำนวน Candy Cane ไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้ผมปลดล็อกไปแล้ว 2-3 ด่านนะครับโดยที่แต่ละด่านนะครับจะมีจำนวน Candy Cane ไม่เท่ากัน นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับในโหมดน้ำแข็ง 005 นะครับใช้จำนวน Candy Cane ทั้งหมด 1,000 นะครับเพื่อปลดล็อกของรางวัล นั่นเองนะครับสำหรับวิธีการดูว่าเราจะได้ปลดล็อกนะครับในส่วนของรางวัลอะไรเป็นชิ้นต่อไปนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตเส้นสีเขียวๆให้ดีนะที่มันเป็นบ้าง3บ้างอะนะครับมันจะบอกทิศทางว่านะครับถ้าเราปลดล็อกของรางวัลชิ้นนี้ได้ มันจะโยงไปปลดล็อกของรางวัลอะไรนะครับเป็นชิ้นต่อไป ยกตัวอย่างเช่น นะครับใน โหมดน้ำแข็ง001นะครับถ้าเราปลดล็อกนะครับได้สำเร็จนะครับมันก็จะโยงให้เราไปปลดล็อกของรางวัลนะครับโหมดน้ำแข็ง003ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความรวดเร็วนะครับให้เพื่อนๆสังเกตเส้นสีเขียวว่าถ้าเราปลดล็อกของรางวัลชิ้นนี้สำเร็จ นะครับเราจะสามารถปลดล็อกของรางวัลอะไรเป็นชิ้นต่อไปได้ อ้าวแล้วถามว่าไอ้เขียวๆเนี่ยเราจะปลดล็อกยังไงครับ ให้เพื่อนๆดูให้ดีนะครับให้เพื่อนๆทำการปลดล็อกหิมะก่อนหน้านี้ครับที่ เราได้ทำการปลดล็อกกุญแจเอาไว้แล้วเนี่ยปลดล็อกของรางวัลให้สำเร็จนะครับแล้วเราจะสามารถปลดล็อกแม่กุญแจสีเขียวๆเนี่ยออกได้ ยกตัวอย่างเช่น นะครับถ้าเราปลดล็อกของรางวัลในโหมดน้ำแข็ง 005 ได้สำเร็จนะครับเราก็จะสามารถปลดล็อกของรางวัลตัวนี้ได้ปลดล็อกของรางวัลในโหมดน้ำแข็งต่อไปได้ นะครับถ้าเราปลดล็อกของรางวัล น้ำแข็งนะครับโหมด 005 ได้สำเร็จนะครับเราก็จะสามารถปลดล็อกแม่กุญแจโหมดน้ำแข็ง 007 นะครับเป็นของรางวัลชิ้นต่อไปที่เราจะต้องทำการปลดล็อกนั่นเองนะครับ และนอกจากนี้นะครับพอเรารู้วิธีการทำแล้วนะครับนอกจากการที่เราจะสามารถรับ Candy Cane ได้จากการลงเล่น Battle Royale แล้วก็ Multiplayer แล้วเนี่ยนะครับนอกจากนี้ยังมีวิธีการรับ Candy Cane เพิ่มเติมด้วยนะครับก็คือการที่เรา ทำภารกิจรายวันแล้วก็ภารกิจท้าทาย นะครับ นี่ อันนี้จะเป็นภารกิจรายวันแล้วก็ภารกิจท้าทายนะครับภารกิจท้าทายเนี่ยอยู่ด้านล่าง นะครับ ภารกิจรายวันนะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นภารกิจรายวัน นะครับสำหรับภารกิจรายวันเนี่ยนะครับเราจะต้องทำให้เสร็จในทุกๆวันนะครับโดยที่นะครับภารกิจรายวันเนี่ยเขาจะมี candy นะครับให้เรานะครับถ้าเราทำสำเร็จ นะครับถามว่าภารกิจรายวันและภารกิจท้าทายเนี่ยมันต่างกันยังไงสำหรับภารกิจรายวันเนี่ยคือเราต้องทำเสร็จในทุกๆวันนะครับจำนวน candy เนี่ยก็ แล้วแต่ตัวเกมจะกำหนดว่าจะให้ candy เราเท่าไหร่ นะครับส่วนภารกิจท้าทาย นะครับ ส่วนภารกิจท้าทายเนี่ยเราสามารถทำได้เป็นอาทิตย์เลยครับ เราสามารถทำได้เป็นอาทิตย์นะครับหมายความว่าถ้าเรายังทำภารกิจท้าทายในวันนี้ไม่สำเร็จนะครับเราก็สามารถทำได้ต่อในวันพรุ่งนี้นั่นเอง โดยที่ความแตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับนอกจากระยะเวลาแล้วก็คือจำนวนของ candy นะครับถ้าเป็นภารกิจรายวันเนี่ยนะครับ candy ก็จะอยู่ประมาณ500นะครับ500 200นะครับถ้าเป็นภารกิจท้าทายเนี่ยเราจะได้จำนวน candy เนี่ยนะครับ 2,000 5,000 นะครับถือว่าได้เยอะมากกว่าภารกิจรายวัน เยอะมากทีเดียว นะครับ นอกจากนี้ครับสำหรับความพิเศษของภารกิจรายวันอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเราคิดว่าภารกิจนี้มันยากไปนะครับเพื่อนๆเห็นตรงคำว่า อันที่มันเป็นเลข20แล้วก็มีเหรียญ C แล้วก็มีรูปตาสัญลักษณ์เหรียญ C ข้างหลังป่ะ เห็นไหมครับ นะครับถ้าใครคิดว่าภารกิจมันยากไปนะครับเราสามารถ ใช้เหรียญ C หรือว่าเหรียญเครดิตเนี่ยในการเปลี่ยนภารกิจได้นะครับเพื่อให้ภารกิจมันง่ายขึ้นนั่นเอง นะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการปลดนะครับ ให้เพื่อนๆทำการนะครับ สะสม Candy Cane นะครับ แล้วก็รับรางวัลจากนะครับหิมะนะครับ แล้วก็รับรางวัลจากไอเนี่ยไอที่มันเป็นเกล็ดหิมะนะครับ แล้วก็ปลดล็อกแม่กุญแจไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะมาถึงของรางวัลชิ้นสุดท้ายนะครับ ของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเป็นตัวละครนะครับ เป็นตัวละครที่ชื่อว่า Color Guard นะครับตัวนี้นะครับ เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะสามารถปลดล็อกของรางวัลทั้งหมดได้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึงของรางวัลชิ้นสุดท้าย เท่านี้ครับเพื่อนๆก็จะผ่านในส่วนของภารกิจ Fake Snow Blossom เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของช่อง Gaming Mobile Channel นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับที่ไว้ใจและก็เชื่อใจในช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ